เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE 150 ปี 2022จด23 เลยนะครับลูกค้านะคันนี้เดิมๆชุดสีสวยๆนะฮะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้ตัดด้วยสีดำเท่ๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว4วาล์วนะครับลูกค้าท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมรถบ้านๆพร้อมขับขี่ใช้งานสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะครับแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะเครื่องข้างเดิมนะครับผมข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนระบบไฟติดครบนะครับผมแล้วเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับเจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 19,000 โลครับลูกค้าเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ ประมาณนี้เลยเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะบิดติดมือด้วย ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ